เฮ้ย
นี่เป็นไรเนี่ยถอนหายใจอยู่ได้
เออฉันก็ตื่นเต้นนะดิจะได้มาเจอหน้าพ่อเธอครั้งแรกอ่ะเออฉันว่าเราเปลี่ยนวันกันดีไหมซูซี่
โอ๊ยนี่แม็กจะบ้าเหรอฉันนัดพ่อฉันไว้แล้วนะหรือว่านายอ่ะอยากจะผิดนัดกับพ่อฉัน
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ผิดนัดไม่ผิดนัดฉันกลัวเขาสั่งลูกน้องยิงฉันน่ะ
โอ้ยนี่จะกลัวอะไรขนาดนั้นน่ะพ่อฉันอ่ะไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นหรอก
เออแต่ว่าเธอก็บอกเองไม่ใช่หรอว่าพ่อเธอเขาเป็นเอ่อหัวหน้ากลุ่มมาเฟียแถมกลุ่มของพ่อเธออะคนแถวนี้เขาก็รู้จักแล้วก็เกรงกลัวกันทั้งนั้นน่ะ
นี่ฉันจะบอกให้นะที่นายรู้มาก็เกือบจะถูกต้องพ่อฉันอ่ะเป็นมาเฟียคนแถวเนี้ยรู้จักกันดีเลยล่ะแต่ที่คนแถวนี้เขาเคารพพ่อฉันอ่ะไม่ใช่ว่าพ่อฉันเป็นมาเฟียใจโหดใจดำเหมือนในหนังแบบนั้นมันไม่ใช่พ่อฉันอ่ะใจดีจะตายเขาทำธุรกิจมาก็ช่วยมาพัฒนาที่นี่ช่วยชาวบ้านแถวนี้คนที่นี่แถวเนี้ยเขาก็เลยรักพ่อของฉัน
เออฉันก็เข้าใจแล้วนะเธอเป็นลูกนี่เธอก็ต้องมองแบบนั้นอยู่แล้วแต่สำหรับสายตาคนอื่นน่ะเธออาจจะไม่ได้รู้เหมือนกับคนอื่นๆก็ได้นะ
ถ้างั้นก็รอนายเจอกับพ่อฉันก่อนละกัน
แต่ว่าเอ่อเธอยังไม่ได้บอกฉันเลยอะว่าฉันควรจะทำตัวยังไงหรอพ่อเธอถึงจะชอบอะ
นี่ทำตัวอย่างที่นายเป็นนั่นแหละน่าไม่ต้องแสดงอะไรหรอกพ่อฉันอะไม่ค่อยชอบคนแสดงถ้าเกิดว่านายขืนไม่เป็นตัวเองแล้วก็อยู่ต่อหน้าพ่อฉันอะพ่อฉันเอานายตายแน่
เอ้าไหนบอกว่าพ่อเธอใจดีไง
แต่พ่อฉันอะอาจจะใจร้ายกับนายก็ได้นะ
เอ้าซูซี่
คุณหนูครับ
เอ้ย
เอ้าพ่อพี่เอหวัดดีนะคะ
คุณหนูไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะครับคิดถึงคุณหนูจังเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างครับคุณหนู
เนี่ยไอ้เจ้าเอสรุปแล้วฉันหรือแกที่เป็นพ่อซูซี่ฮะออกนอกหน้านอกตานะแกเนี่ย
แหมขอโทษครับนายท่าน
เฮ้ย
เออเออเออสสสวัสดีครับคุณแอนดรู
แกสินะที่มาขอลูกสาวฉันแต่งงานใช่ไหม
เออใช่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 ครับคุณแอนดรู
กล้ามากนะแก ที่มาขอลูกสาวของฉันแต่งงาน คิดจะมาเอาหัวใจดวงน้อยๆของฉันไปอยู่กับแกงั้นเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ใช่นะครับผมผมไม่ได้จะมาแย่งซูซี่ไปจากคุณแอนดรูเลยนะครับผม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 ก็แค่รักเธอแล้วก็อยากจะขอช่วยช่วยดูแลเธอนะครับ
แล้วแกคิดว่าแกดีพอที่จะดูแลลูกสาวฉันหรือยังฮะ
เออก็คือว่า
เอางี้ฉันจะเอามีดให้แกไก่เอคนละเล่มถ้าแกฆ่าเอได้แกก็ได้ลูกสาวฉันไปแต่ถ้าแกฆ่ามันไม่ได้แกก็ตาย
ฮ่าได้สิครับนายท่านเอาเลยไหมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับ
เออนี่พ่อเลิกเล่นได้แล้วนะพี่เอก็ด้วย
โอเคโอเคเลิกเล่นก็ได้อยากหยอกนิดหยอกหน่อยก็ไม่ได้ยังไงฮะ
ฮะ
พ่อก็
อ่ะ อ่ะเอออ่ะหยอกผมเล่นเหรอครับเนี่ย
อืมพ่อเขาหลอกนายเล่นน่ะไม่ต้องซีเรียสนะ
โอ้ย
นี่ไอ้หนุ่มถ้าฉันยังไม่ยอมรับในตัวแกแกไม่มีทางได้มาเจอหน้าฉันแน่แกคิดว่าระหว่างที่แกคบกับลูกสาวฉันเนี่ยฉันไม่ได้ให้ลูกน้องตามดูแกเลยยังไงฮะ
เอ่อตามดูผมไงล่ะครับ
ใช่ฉันให้ลูกน้องตามดูแกตลอดจนยอมรับในตัวแกถึงได้มาเจอแกนี่แหละ
อ๋ออ๋อ
<laughs> พ่อแล้วก็
นายใหญ่ครับมาแล้วครับ
อืม เรื่องให้ไปเตรียมเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วครับนายใหญ่ ว่าแต่ นายใหญ่ครับ นายใหญ่คิดดีแล้วจริงๆเหรอครับมันจะถึงวันนั้นจริงๆแล้วเหรอครับนายใหญ่
แล้วแกคิดว่ายังไง เกือบยี่สิบกว่าปีที่ฉันพยายามสร้างธุรกิจสร้างกลุ่มของฉันขึ้นมาใหม่สร้างเงินเพื่อรวบรวมคนรวบรวมอาวุธแกคิดว่ายี่สิบกว่าปีฉันยังคิดมาดีไม่พองั้นเหรอ
ครับนายใหญ่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่านายใหญ่จะตัดสินใจยังไงผมเองก็พร้อมจะทำตามที่นายใหญ่สั่งครับ
อืมขอบใจแกมากเจ้าก้าทั้งๆที่ ฉันไม่ใช่มาเฟียใหญ่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่แกก็ยังติดตามฉันคอยช่วยเหลือฉันมาตลอดหลายสิบปี
อย่าพูดแบบนั้นเลยครับนายใหญ่ มันเป็นหน้าที่ของคนดูแลของผมอยู่แล้วผมเองอ่ะอยากจะชดเชยความผิดของผมชีวิตของผมต่ออย่างเนี้ยผมจะถวายให้กับนายใหญ่และนายน้อยครับ
เอานะฉันบอกไปหลายครั้งแล้วไงว่าเรื่องนั้นมันไม่ใช่ความผิดของแก แต่มันเป็นความผิดของมัน เพราะมันชีวิตของฉัน ชีวิตของครอบครัวฉันเป็นแบบนี้ มันถึงเวลาแล้วที่ฉันจะแก้แค้นมัน
ครับนายใหญ่เออผมเพิ่งนึกได้พอดีสายของเราที่คอยติดตามนายน้อยอยู่เพิ่งได้ข้อมูลสำคัญมาครับนายใหญ่
อะไรงั้นเหรอลูกชายของฉันไปทำอะไร
คือทางเราเพิ่งรู้ครับว่าผู้หญิงที่นายน้อยกำลังคบอยู่เป็นลูกของ
ฮะ เป็นลูกของใครกัน
เอ่อผู้หญิงคนนั้น เป็นลูกของ แอนดรูครับ
ฮะแกว่าไงนะ ผู้หญิงที่ เป็นแฟนกับลูกชายของฉัน เป็นลูกสาวของมันเป็นลูกสาว ของไอ้หมอนั่นงั้นเหรออย่า เออ
อ้าวสมแล้วที่มันเป็นแก
อย่าพูดมากนะ
เดี๋ยวก่อน <laughs> แค่จะมัวมาสู้กับฉันอยู่ตรงนี้มันดีๆจริงๆเหรอฮะ
แกหมายความว่าไง
ฮะ <laughs> ระหว่างที่แกกำลังมาสู้กับฉันอยู่ตรงนี้ เพื่อนเพื่อนของฉันคงกำลังฆ่าเมียแกกับลูกแกอยู่ที่บ้าน
แก แกทำไมถึงทำแบบนี้ทั้งๆที่ฉันกับเมีย ก็กะจะวางมือกับการเป็นมาเฟียอยู่แล้วทำไมพวกแกยังต้องมายุ่งพวกเราอีก
ก็แกมาเป็นมาเฟียชื่อดังเพื่อให้ลูกพี่ของฉันยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มันก็ต้องก้าวข้ามแกให้ได้ก่อน ไม่ใช่หรือไงฮะ
แก โซเนียโซเนียเธอเป็นไงบ้างโซเนีย
ฉันดีใจจัง ที่คุณมาทัน อย่างน้อย
โซเนีย
ฉันก็จะได้คุยกับคุณ
ไม่ไม่ไม่คุณต้องไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะคุณ
ไม่ผมขอโทษนะ ถึงหนังที่ ผมสัญญากับคุณแล้วแต่ว่าผมจะเลิกเป็นมาเฟีย แล้วเราจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันคุณผมแล้วก็ลูก แต่ไอ้อดัมมันดันส่งลูกน้องมาทำแบบนี้ ผมขอโทษนะโซเนีย
ไม่เอานะคุณอย่าร้องไห้ไปเลย ที่ฉันตกลงมาเป็นเมียคุณ ฉันต้อง คิดถึงเรื่องแบบนี้ไว้บ้างแล้วแหละ แต่ยังไงอะฉันดีใจนะ ตลอดหลายสิบปีที่ฉันได้มาอยู่กับคุณ คุณดีกับฉันมากๆ
โซเนีย
คุณ ฉันให้เจ้าก้า พาลูกของเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ฉันฝากคุณดูแลลูกของเราด้วยนะ
โซเนีย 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 คุณตอบผมสิ โซเนีย
สรุปที่ตรงนี้ใช่ไหมลูกที่ลูกอยากจะจัดงานแต่งงานอ่ะ
ใช่แล้วค่ะพ่อ
ผมก็ว่าดีเหมือนกันนะครับบรรยากาศเหมาะกับการแต่งงานมากเลยครับคุณหนู
นี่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 ไอเอฉันว่าแกเงียบๆบ้างได้ไหมฉันกับลูกจะคุยกันเนี่ย
เอ้าก็ผมก็อยากออกแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับนายท่าน
เอาน่าอย่าทะเลาะกันเลย
อืมอืมโอเคโอเคจัดตรงนี้ก็ตรงนี้แล้วนี่ว่าแต่เจ้าแม็กแกเตรียมใจแล้วใช่ไหม
เอ่อเตรียมใจเรื่องอะไรเหรอครับคุณแอนดรู
อ้าวก็เรื่องที่แกจะต้องมาฝึกฝนแล้วก็รอรับธุรกิจต่อจากฉันไง
เอ่อหมายถึงว่า อนาคตผมต้องมาเป็นเอ่อหัวหน้ากลุ่มนี้แก๊งมาเฟียอะไรแบบนี้เหรอครับ
อ้าวมันก็ต้องใช้อยู่แล้วไหมก็แกเป็นสามีลูกสาวฉันถ้าฉันไม่ยกทั้งหมดให้แกแล้วจะยกให้ใครกันเล่า
เอ่อแต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากจะเป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าเป็นหัวหน้ามาเฟียอะไรแบบนี้นะครับคุณแอนดรู
นี่แกรู้ไหมทำไมฉันน่ะถึงไม่เลิกผ่านเป็นมาเฟีย
เอ่อ คงจะอยากมีเอ่อคนเคารพเยอะๆมั้งครับ
ไม่ใช่เพราะฉันมีคนที่ฉันต้องปกป้องไงเล่า
เอ่อเอ่อ
ทั้งคนในแถวนี้ทั้งลูกน้องของฉันแกรู้ไหมการเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันต้องเป็นยังไง
ก็ น่าจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สักหน่อย แต่การที่จะเป็นหัวหน้าคนได้ แกต้องเป็นคนที่เสียสละที่สุด แล้วแกก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับผิดชอบในสิ่งที่ลูกน้องของแกทำ และแกก็ต้องแก้ไขมันให้ดีที่สุด แกจงจำเรื่องนี้ไว้ด้วย เข้าใจไหม
เอ่อได้ครับคุณแอนดรู
คุยกันเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วอ่ะเราไปหาอะไรมาย่างกินกันตรงนี้ไหม
งั้นเดี๋ยวผมไปเอาของย่างมาให้แล้วกันนะครับรอแป๊บนะครับ
อืม
เอ่อเอ่อขอโทษนะครับคุณลุงพอดีผมขอทางขึ้นไปบนรถหน่อยได้ไหมครับผมน่าจะลืมของไว้บนเบาะครับ
เออ ลูก
เอ่อ อะไรนะครับคุณลุง
ว่าไงลูกพ่อเองนะ
เอ่อ อะไรกันครับเนี่ยทำไมลุงถึงได้พูดอะไรแปลกๆกับผมล่ะครับ
นายน้อยครับ ผมกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่แล้วอ่ะ ผมคิดถึงนายน้อยตลอดเลยนะครับ ผมแอบดูนายน้อยมาตั้งนาน อยากจะเข้ามาคุยกับนายน้อยตั้งนานแล้วครับ แต่ว่าทำไม่ได้อะฮะ
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับนี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ยช่วยอธิบายให้ผมเข้าใจก่อนได้ไหม
<laughs> คือว่าฉันเป็นพ่อจริงๆของแก
ฮะพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยอยู่ดีมาพูดแบบนี้ผมไม่เชื่อหรอกนะครับ
แกคงจะมีแผลรอยช้ำอยู่ที่กลางหลังใช่ไหมล่ะ
เอ่อทำไมถึงได้รู้เรื่องแผลรอยช้ำของผมกัน
ขอโทษนะครับนายน้อย แผลนั้นผมเป็นคนทำเองอะวันนั้น วันที่คุณแม่ของนายน้อย เขาให้ผมพานายน้อยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ผมรีบเกิน ผมเลยทำนายน้อยหลุดมือ จนทำให้หลังนายน้อยเป็นแผล เพราะผมต้องรีบพานายน้อยไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าก่อน แล้วผมจะได้รีบกลับมาช่วยคุณผู้หญิง แต่สุดท้ายก็ไม่ทันแล้ว ผมก็เลยต้องพานายใหญ่หนีไปก่อน ผมขอโทษนะครับนายน้อย ที่วันนั้นผมไม่อยู่สู้ จนทำให้นายหญิงต้อง
หมายถึงแม่ฉันงั้นเหรอ
ใช่ ที่ครอบครัวของเราต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้หมอนั่นมันส่งลูกน้องมาจะฆ่าพ่อและมันก็จะฆ่าแม่กับแกด้วยแต่แม่ของแกเสียสละตัวเองเพื่อให้เจ้ากล้าพาแกหนีพ่อให้คนตามช่วยเหลือแกมาตลอดตั้งแต่เด็กเพื่อรอเวลารอวันนี้รอวันที่แกพร้อมที่ช่วยพ่อแก้แค้น
ฮะ
นายท่านขอรับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
อะไรของแก โวยวายอะไรของแกอีกอะเอ๊ะ
เอ่อ เรื่องใหญ่จริงๆแล้วครับ
หึ ซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่ชอบเรื่องซีเรียสแล้วนะเว้ยแกไม่ต้องบอกฉันได้ไหม
เอ่อ จริงๆผมก็ไม่อยากบอกครับนายท่าน แต่ว่าถ้านายท่านมารู้ทีหลังแล้วอาจจะโกรธผมได้ ถ้าเกิดผมไม่รีบบอกเรื่องนี้กับนายท่าน
อืม นานหลายปีแล้วนะเนี่ยที่แกจะมีเรื่องซีเรียสขนาดนี้มาบอกฉัน สงสัยเป็นเรื่องสำคัญมากใช่ไหม
ครับนายท่าน คือเราได้ข่าวมาใหม่นะครับนายท่าน
ข่าวข่าวเรื่องอะไร
คนของเราที่คอย ติดตามดูแฟนของคุณหนูเอ่อที่ตามดูคุณแม็กอะครับ
อืมว่าต่อมา
คือ เราเพิ่งได้ข่าวมาว่าจริงๆแล้วพ่อของคุณแม็กยังมีชีวิตอยู่ครับ
เอ้า งั้นเหรอก็ดีสิเลยพ่อเจ้าแม็กนั่นมันเป็นใครกันล่ะ
เออคือว่า พ่อของคุณแม็กคือคุณ
อ้าวรีบพูดมาสิลีลาอยู่ได้
คุณแม็กเป็น ลูกของคุณอดัมครับ
อดัม
ใช่ครับ คุณแม็กเป็นลูกของคุณอดัมและคุณโซเนียเจ้าพ่อมาเฟียเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
เออ โลกมันจะกลมไปไหมเนี่ย ทำไมเจ้าแม็ก ถึงได้ไปเป็นลูกของไอ้หมอนั่นกัน
นั่นสิครับนายท่าน ว่าแต่แล้วถ้ามันเกิดแบบนี้ คุณแม็ก กับคุณหนูจะยังแต่งงานกันได้เหรอครับ
เฮ้ย ทำไมมันต้องเกิดเรื่องบ้าๆอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
นายท่านครับผมสังหรณ์ใจว่าบางทีอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีกับคุณซูซี่ก็ได้นะครับ
เออ
แม็กทำอะไรอยู่อ่ะไม่รีบไปอ่ะยืนคุยกับใครอยู่เหรอ
เออ ซูซี่
หึเป็นอะไรหรือเปล่า
เออ ซูซี่
นี่เป็นไรอ่ะรีบกลับไปหาพ่อฉันกันพ่อฉันอ่ะรอกินข้าวอยู่นะ
ไม่ ฉันจะไม่มีทาง กลับไปหาพ่อเธออีกแน่
เออเป็นไรอ่ะแม็กเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ลองไปถามพ่อดูสิ ว่าพ่อเธอเคยทำอะไรกับครอบครัวฉันไว้บ้าง
หมายความว่ายังไงกันอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแม็กฉันไม่เข้าใจอ่ะเล่าให้ฉันฟังก่อนได้ไหม
คนที่ยืนอยู่ข้างหลังฉันในตอนเนี้ย คือพ่อของฉัน
เออฮะ
และเขา ก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาให้ฉันฟังแล้วว่าเพราะอะไร ฉันถึงได้อยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่เด็กทั้งๆที่เขาให้คนคอยตามดูฉันตลอดเวลาตั้งแต่เล็กจนโตที่อยู่ดีๆก็มีครูมาบอกฉันว่าฉันได้ทุนเรียนทั้งๆที่ฉันก็เรียนไม่ได้ดีได้มาเข้าเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศจนได้เจอกับเธอและก็ยังได้ทุนเงินมาใช้ในทุกๆวันทุกๆอย่างมันมาจากเขาแต่ที่เขามาเปิดเผยตัวกับฉันไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าพ่อเธอไง
เพ่อฉันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะฉันไม่เข้าใจ นี่แม็กใจเย็นๆนะ นายอย่าเพิ่งทำอะไรแบบนี้สิ เราสองคนใกล้จะแต่งงานกันแล้วนะเราสัญญากันไว้แล้วไม่ใช่หรอว่าเราจะแต่งงานกันอ่ะเราพยายามอดทนกันมาเพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ใช่หรอแม็ก
นี่ ฉันยังทำใจไม่ได้หรอกนะ ถ้าฉันจะต้องแต่งงานกับเธอ แล้วกลับไปเจอหน้าพ่อเธอกลับไปเจอหน้าคนที่ฆ่าแม่ของฉันเพราะอย่างนั้นเธอกลับไปก่อน
เออแม็ก
ฉันบอกให้เธอกลับไปซะ
นี่
เอ่อ ครับ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เอ่อ ไม่เป็นไรครับพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เป็นลูกผู้ชายไม่ใช่ว่าจะร้องไห้ไม่ได้ตอนนี้ฉันเสียแม่แกไป ฉันก็ร้องไห้อยู่ทุกทุกนาทีเพราะอย่างนั้นถ้าแกเสียใจ แกร้องไห้ออกมาเหอะร้องไห้ ให้น้ำตามันออกมาให้หมดพอน้ำตามันหมดแล้ว แกก็เอามือของแกปาดน้ำตาซะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่มาช่วยพ่อแก้แค้นมันกัน
เอ่อ พ่อนี่พ่อ จะแก้แค้น คุณแอนดรูเขาจริงๆเหรอครับ
ก็ต้องจริงอยู่แล้วยี่สิบกว่าปี ที่มันทำลายครอบครัวของเราแกรู้ไหมที่แถวๆเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นอำนาจของพ่อแต่มันยึดของพ่อไปทั้งหมดมันเข้ามาดูแลในพื้นที่แถวนี้แทนพ่อแล้วแกคิดว่ามันไม่สมควรโดนพ่อแก้แค้นกันเหรอ
เออ แล้วว่าแต่ พ่อจะแก้แค้นเขายังไงล่ะครับตอนเนี้ยเขาเป็นถึงหัวหน้ามาเฟียใหญ่มีลูกน้องมากมายแถมยังมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจ
ยี่สิบกว่าปี ที่พ่อหนีไปพ่ออยู่กับที่ไม่ได้พ่อต้องคอยอยู่ตรงนั้นตรงนี้และพ่อก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจของพ่อมาอีกที่หนึ่งจนตอนเนี้ยพ่อก็เริ่มมีเงินแล้วลูกพ่อเอาเงินพวกนั้นมาสร้างแก๊งใหม่ของพ่อมาจ้างคนมารวบรวมอาวุธเพื่อต่อสู้กับพวกมันเพื่อที่จะแก้แค้นมันให้แม่ <laughs> แต่ว่าตอนเนี้ยพ่อมีวิธีที่ดีกว่านั้นแล้วสงสัยพ่อไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เอ่อ วิธีอะไรเหรอครับพ่อ
วิธีเนี้ยพ่อเพิ่งคิดได้แล้วลูกอ่ะเป็นส่วนสำคัญในวิธีนี้ของพ่อเลยนะ
เอ่อฮะ
ตามพ่อมาสิ
เอ่อนั่นมันเอ่อซูซี่
แม็กช่วยฉันด้วย
เอ่อพ่อทำไมถึงได้จับตัวซูซี่มาล่ะครับ
ฉันต้องขอบคุณแกเลยนะไอ้ลูกชายพอฉันรู้ว่าแกเป็นแฟนกับลูกสาวของไอ้หมอนั่นฉันก็คิดแผนนี้มาได้ขอให้คนไปตามแม่หนูคนนี้มาโดยใช้ชื่อของแกอ้างและก็จับตัวเธอไว้และตอนนี้รองเท้าที่เธอใส่อยู่พอได้ใส่ระเบิดไว้ตรงนั้นถ้าเกิดเธอขยับแม้แต่นิดเดียวระเบิดก็จะทำงาน
เออพ่อ
แม็ก
พ่อแต่ว่าซูซี่เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยนะครับพ่ออย่าทำอะไรเธอเลยซูซี่ไม่ได้เป็นคนที่ฆ่าแม่สักหน่อยพ่อเธอต่างหากอะ
นี่นี่นี่เจ้าแม็กพ่อเข้าใจนะว่าลูกรักผู้หญิงคนนี้และพ่อก็เข้าใจว่าแฟนของลูกอ่ะไม่ได้ทำอะไรแม่แต่จะทำไงได้ในเมื่อแฟนของลูกดันเป็นลูกสาวของไอ้หมอนั่นก็ถือว่านางต้องชดใช้กรรมแทนพ่อของนาง
ไม่ดิพ่อพ่อไม่นะช่วยเธอเถอะผมขอร้องพ่อปล่อยเธอไปเถอะนะครับถ้าเกิดพ่อจะให้ผมแก้แค้นยังไงก็ได้แต่อย่าเอาซูซี่เข้ามาเกี่ยวด้วยเลย
จะไม่เกี่ยวได้ไงล่ะลูกทางนี้เป็นทางที่แก้แค้นที่ดีที่สุดแล้วมันจะสะใจสำหรับพ่อพ่อกำลังให้คนไปตามมันมาพ่อต้องการให้มันเห็นคนที่มันรักมากที่สุดในชีวิตของมันตายต่อหน้ามันนั่นแหละจึงจะสะสมกับการที่มันทำกับแม่ไว้
พ่อแต่แต่ว่าถึงทำแบบนี้ไปแม่ก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมานะครับ
แล้วยังไงแกแกจะปล่อยให้คนที่ฆ่าแม่แกมันลอยนวลโดยที่ไม่แก้แค้นมันเลยงั้นหรอ
เออ แต่แต่ว่า
นี่แกจะรักใครชอบใครพ่อไม่ว่าแต่ผู้หญิงคนเนี้ยแกต้องตัดใจเพราะว่าพ่อของมันอ่ะคือคนที่ฆ่าแม่แกแกจำไว้ว่าพ่อมันฆ่าแม่แก
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่า
เออเออ
พ่อ
แกมาแล้วเหรอ
อดัม ฉันขอร้องแล้วนะ ฉันขอร้องแกละ ฉันขอร้องจริงๆ แกปล่อยลูกสาวของฉันไปเถอะ ฉันขอร้อง ฉันจะยอมให้แกฆ่าฉันเอง
<laughs> แค่ฆ่าแกไปมันจะไปสะใจอะไรวะทนเห็นแกทุกข์ทรมานเหมือนกับฉันที่ต้องเสียคนที่รักมากที่สุดในชีวิตไปฉันต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
ฉันขอร้องอะ แกอย่าทำอะไรซูซี่ลูกฉันเลย แกทำฉันเถอะ ลูกฉันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย ฉันเป็นคนผิดเอง ลูกน้องของฉันไปทำแบบนั้นกับครอบครัวของแก ฉันจะขอรับความผิดนี้ไว้เอง เพราะอย่างนั้นแกช่วยปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะนะ ฉันขอร้อง
ถ้าแกไม่สั่งลูกน้องของแกให้มาทำแบบนั้นกับฉันเรื่องวันนี้คงไม่เกิดขึ้นทั้งๆที่ฉันจะวางมืออยู่แล้วฉันต้องการไปใช้ชีวิตกับเมียของฉันแล้วก็ลูกของฉันแต่แกพาทุกอย่างไปจากฉัน
ไม่ใช่สักหน่อย ฉันไม่ได้สั่งมันให้ไปทำแบบนั้น
แกหมายความว่าไงลูกน้องของแกถ้าแกไม่สั่งแล้วใครเป็นคนสั่ง
ฉันน่ะเป็นมาเฟียก็จริง แต่ฉันก็อยู่ในพื้นที่ของฉัน ฉันไม่เคยต้องการเป็นมาเฟียอันดับหนึ่งอะไรทั้งนั้นไอ้หมอนั่นเมื่อก่อนมันเป็นลูกน้องคนสนิทของฉันมันต้องการให้ฉันขึ้นเป็นแก๊งอันดับหนึ่งมันเลยเอาชื่อฉันไปอ้างและไล่จัดการกลุ่มมาเฟียคนอื่นๆพอฉันรู้สิ่งที่มันทำฉันก็จับตัวมันส่งตำรวจตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยฉันได้ข่าวว่ามันโดนลุมจนตายไปในคุกแล้วแต่ฉันก็รับผิดชอบกับสิ่งที่มันทำฉันให้คนในแก๊งของฉันทำงานทำธุรกิจเพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือพื้นที่ของแกพื้นที่ของกลุ่มมาเฟียอื่นๆที่หมอนั่นมันเคยไปทำลายแต่ฉันรู้ว่าความดีแค่นี้มันชดใช้ให้แกไม่หมดหรอกเพราะอย่างนั้นปล่อยลูกสาวฉันไปเถอะและฆ่าฉันแทน
พ่อไม่นะ
พ่อครับผมรู้นะว่าพ่อทรมานที่ต้องเสียแม่ไปแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ คุณแอนดูเขาว่าคุณแอนดูเขาก็ไม่ได้ผิดนะครับพ่อ พ่อครับ ผมอะไม่อยากให้เรื่องนี้ต้องจบแบบนี้เลย
ฉันรู้แล้วนะแก ลุกขึ้นมาได้แล้ว
เออ แกปล่อยลูกสาวใช่ไหมนะฉันขอร้องแกละฉันดูแลธุรกิจของแกที่แกเคยทำในเมืองนี้ไว้ให้อย่างดีและฉันจะคืนให้แก
ไม่ต้องไม่จำเป็น จริงๆแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันก็ให้คนตามสืบเรื่องราวพวกนั้นจนฉันรู้ความจริงอยู่แล้วแหละวันนี้ฉันก็แค่ อยากจะมาได้ฟังจากปากแก
อดัม ฉันขอโทษแกจริงๆฉันยอมทุกอย่างเพื่อที่จะชดใช้การตายของเมียแกแม้แกจะเอาชีวิตฉัน ฉันก็พร้อม
ไม่ต้องหรอกทำแบบนั้น ลูกชายของฉันคนที่ฉันรักคนสุดท้ายบนโลกใบนี้จะต้องเสียใจสิที่ฉันจะฆ่าว่าที่พ่อตาของมัน
พ่อ
เอาเป็นว่า ฉันขอยกธุรกิจเก่าๆของฉันที่แกดูแลมา ให้กับแกถือว่าเป็นค่าสินสอดของลูกชายฉันละกันฉันจะกลับไปอยู่ในพื้นที่ของฉันฉันเจอที่ที่ฉันสบายใจแล้วฝากแก ดูแลลูกชายของฉันด้วยแล้วกัน
อืม ฉันสัญญาด้วยเกียรติของฉัน ฉันจะดูแลลูกชายของแกให้ดีดูแลธุรกิจของแกให้ดีและถ้าถึงวันที่เหมาะสมฉันจะยกทุกอย่างให้ลูกชายของแก
คุณแอนดรู
แกเก่งมากที่กล้าปกป้องลูกสาวของฉันต่อจากเนี้ยแกเองก็ต้องดูแลลูกสาวของฉันด้วยล่ะ
เออ ครับคุณแอนดรู
แม็ก
นี่ลูกต่อจากเนี้ย ดูแลคนที่ลูกรักให้ดีนะใช้ชีวิตกันให้มีความสุขช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันใช้มันให้คุ้มนะลูก
ครับพ่อ ขอบคุณนะครับซูซี่ต่อจากนี้ฉันสัญญานะว่าฉันจะดูแลปกป้องเธอเอง
ค่ะพ่อ